สวัสดีครับนะก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับนะกับผมโอฟอร์ดปทุมนะครับในช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะขออีกทีนะฮะช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมนะครับวันนี้ก็มีตัว Ford Ranger เป็นรุ่น Open Cab นะฮะเป็นรุ่น XLT เกียร์ออโต้นะครับนะราคารุ่นนี้ที่จำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เอ่อเครื่องเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ เครื่องเดียวกับพวกรุ่นสี่ประตูนะครับแต่อันนี้เป็น cab เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัวท็อปที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็ เกียร์ออโต้หก speed นะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะเตรียมรอส่งมอบนะครับ ก็ก่อนที่จะไปชมนะครับว่ามีแต่งอะไรบ้างก็ฝากลูกค้านะครับฝากกดติดตามนะฮะกด subscribe ในช่องทาง YouTube นะครับของ โอ ฟอร์ด ปทุมนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมเริ่มจากด้านข้างนี้แล้วกันนะครับก็ สำหรับคันนี้ก็จะมีการเปลี่ยน ล้อแม็กนะครับเป็นขอบสิบหกนิ้วนะฮะ แล้วก็ส่วนยางเนี่ยเป็นยางมอนเตอร์ขนาดของยางคือสองหกห้านะครับเจ็ดสิบขอบสิบหกนะฮะ มอนเตอร์นะฮะ ส่วนยางส่วนตัวล้อแม็กก็อันนี้เป็นลายฮิตนะฮะที่กำลังมาใหม่นะครับ ส่วนหน้ายางของตัว ล้อนะฮะตัวนี้ก็คือเป็น ยาง all terrain นะครับสามารถวิ่งได้บนถนนทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นนะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีติดตั้งกันสาดนะครับ รวมไปถึงบริเวณแคปด้วยนะฮะ ในรุ่น XLT Open Cab นะครับ ก็คือตัวนี้มีการเปลี่ยนเบาะหนังนะครับเพิ่มเข้ามานะให้กับคุณลูกค้านะครับนะฮะเพราะเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะฮะ นะครับเป็นหนังดำนะฮะแล้วก็ด้ายก็ดำเช่นเดียวกันนะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวเบาะนะครับเบาะแคป พร้อมกับเป็นพรมกระดุมเข้ารูปนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นเอ่อตัวแคปนะครับ โอเค ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นราวหลังคานะครับ สีดำด้านนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับมันจะมีสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ ส่วนคันนี้ นะก็มีการติดฟิล์มไปนะครับเป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน ถ้าเกิดเนื่องจากรถคันนี้เป็นภายในสีดำนะฮะ เวลาเรามองเข้าไปก็จะมองดูแบบอึมครึมหน่อยนะฮะเพราะว่า ตัวคอนโซลหรือว่าตัวเบาะมันเป็นดำมันก็จะทำให้รถ ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันยิ่งขึ้นนะฮะ เบ้ากันรอยนะครับ ส่วนในรุ่นนี้นะครับ กระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อกระจกเนี่ยมันก็จะเป็น สีดำเงานะครับบ่งบอกถึงว่าเป็นรุ่น เอ่อ เอ็กซ์ แอล ที นะครับไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าเป็นสี่ประตูก็จะเป็นเช่นนี้นะครับรวมถึงตัวแก้มตรงนี้ด้วยนะฮะ สองจุดสอง ลิตร หก สปีดจะเป็น เป็นโครเมียมนะครับนะฮะ หรืออยากจะต้องการให้เพิ่มข้อเป็นดำเงาหรือว่าดำด้านก็ได้นะครับ ซุ้มล้อหลังนะฮะเว้าฝาถังน้ำมันแล้วก็ส่วนฝาถังก็มีการครอบเข้าไปด้วยนะฮะ น้ำมันดีเซลนะครับรองรับ บี ยี่สิบ เพิ่มเข้ามานะครับเป็นตัวใหม่นะฮะ บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ อันนี้เรารับหมดเลยนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองสำหรับรถรุ่นนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ สองจุดสอง ลิตรก็อยู่ประมาณ สิบหก นะฮะ สิบหก กิโลเมตรต่อน้ำมัน หนึ่ง ลิตรนะครับ โอเคฮะส่วนด้านท้ายรถนะฮะก็จะมีการเปลี่ยนกันชนหลังนะครับ เหล็กเป็นของ Outlander พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับมีเซ็นเซอร์มาแล้วจากโรงงานนะครับตัวกันชนของ Outlander ก็ มีรูนะฮะสำหรับใส่เซ็นเซอร์เพิ่มเข้ามานะฮะเพื่อให้ตรงกับตัว standard เขา ส่วนอันนี้คือไฟ ไฟ แอล อี ดี หกดวงนะครับฝั่งละหกดวง พร้อมหูลากจูงนะฮะ เบ้านะฮะรองปลายดาบ นะฮะ มาดูฝั่งคนขับนะครับ ก็ เป็นตัวท็อปนะฮะของในรุ่น แคป เอ็กซ์ แอล ที รุ่นนี้ยังให้ Cruise Control นะครับระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติพร้อมกับระบบไฟหน้าแบบออโต้นะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกนี่ติดตั้งมาจากโรงงานนี่คือสวิตช์เขาตัดหมอกหน้าอันนี้คือตัดหมอกหลังนะครับส่วนนี้คือเป็นการปรับแสงของตัวเรือนไมล์นะครับ นะฮะว่าเราต้องการความเข้ม นะฮะ โอเคนะฮะ ครับก็ ฝากลูกค้านะครับกดติดตามกด subscribe ในช่องทาง โอ ฟอร์ด ปทุมนะครับช่องทาง YouTube นะครับนะฮะลูกค้าท่านใดที่สนใจในแคมเปญนะครับนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี นะฮะ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับ นะฮะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับนะฮะ เอ่ออยากจะ จองรถนะครับก็สามารถโอนเงินจองผ่านเข้าบัญชีบริษัทได้นะครับนะฮะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ไฟมัสแตงนะถ้าเกิดลูกค้าท่านที่เห็นผมรีวิวนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟหน้ามัสแตงนะฮะแล้วก็เป็นหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ กระจังแล้วแต่ฮะจะเป็นกระจังทรงแรปเตอร์หรือว่าจะเป็นกระจังทรงรังผึ้งนะฮะอันนี้เป็นรังผึ้งแบบใส่ใส่รูปม้านะครับสกู๊ปทรงเตี้ยนะฮะโอเคครับก็ฝากนะฮะโทรมานะครับผมจะมีเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าปกของของตัวภาพที่รีวิวนะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ